เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมจะมาเอาใจคนที่เล่น Sova ใน Valorant กันนะครับผมเพราะวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกจุดการยิงสแกนตาม map ต่างๆนะครับหรือว่า line up ตาม map ต่างๆเนี่ยที่ผมบอกเลยครับว่าเอาไปใช้ใน rank เนี่ยบอกเลยครับว่า very good แน่นอนครับผมโอเคถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่าตามจุดต่างๆเนี่ยมีตรงไหนกันบ้างเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไปเราไปรับชมอันแรกกันเลยครับผม และสำหรับด่านแรกนะครับผมที่ผมจะยกตัวอย่าง line up ของ Sova นี่ก็จะเป็นด่านอย่าง Bind นะครับผมโดยผมจะขอยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องบุกไปอะไรกันนะครับผมให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการวิ่งไปตรงกล่องตรงนั้นนะครับผม แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการหันหน้าเข้ากล่องนะครับผมแล้วก็เล็งไปตรงฝั่งของสังกะสีตรงนี้นะผมเล็งไปแล้วก็หันหลังกลับมา ให้เราลองเล็งไปนะครับดูครับตรงนี้นะครับมันจะมีใบไม้อยู่ใบหนึ่งนะครับที่ว่ามันแยกออกมาจากเพื่อนๆนะครับให้ทุกคนเนี่ยจำจุดตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะครับผมเพราะเราเนี่ยต้องใช้มันในการยิงสแกนครับผมให้เราทำการควักสแกนขึ้นมานะครับผมแล้วก็ใช้ในส่วนของเส้น skill ของ Sova นะครับผมที่มันเป็น skill โดรนนะครับนั่นก็คือเส้นตรงนี้นะครับผมเล็งไปยังจุดใบไม้ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับแบบนี้ครับ นี่นะครับให้มันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการยิงไปนะครับผมโดยหลอดของการยิงนะครับเราจะใช้ประมาณเกือบจะ2หลอดนะครับหรือว่าหลอดหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับผมประมาณนี้
Revealing area.
นี่ครับผมโดยมันนะครับจะทำการพุ่งตรงนะครับลงไปสแกนในส่วนของห้องน้ำนะครับผมเรียกได้ว่าถ้ามีศัตรูเนี่ยบุกเข้ามาดักเราทางห้องน้ำเนี่ยไม่ลอดสายตาสแกนเราไปได้แน่นอนครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูใหม่นะครับผม นี่นะครับหันหลังกลับมา ปึ๊บ นี่นะครับเล็งเอาเส้น skill ไปให้มันโดนตรงใบไม้นะครับผมปึ๊บแล้วก็ยิงหลอดครึ่ง ปึ๊บอย่างนี้นะปั๊บ
Scanning ahead.
นี่ครับมันก็จะพุ่งตรงมาสแกนตรงนี้เลยนะครับผมก็คือใครที่แอบอยู่ในห้องน้ำก็โดนเรามองเห็นแน่นอนครับผมเรียกได้ว่าช่วยทั้งตัวเราแล้วก็ช่วยทั้งตัวเพื่อนเลยครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของสแกนจุดต่อมานะครับจะเป็นการสแกนของฝั่งของ B long นะครับผมแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเล็งหาจุดเล็งนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวท่อตรงนี้นะครับที่มันเนี่ยหย่อนลงมานะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการหาไอ้ตัวเจ้าตัวแท่งตัวนี้นะครับผมแล้วก็ขยับออกมานะครับให้เรามองไม่เห็นมันนะครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการเล็งไปตรงนี้นะครับปึ๊บควักสแกนขึ้นมา หลอดเต็มแล้วก็เด้งทีหนึ่งนะครับปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ปล่อยไป
Revealing area.
มันก็จะเข้าไปสแกน B long ตรงนี้นะครับผมก็คือถ้าใครหลบอยู่นี้ก็คือโดนเราสแกนแน่นอนครับผม ประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของสแกนตรงต่อมานะครับจะเป็นการสแกนในทางฝั่งของ Windows ตรง Windows B นะครับผมไม่รู้ว่ามันเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ไป mark มามันขึ้นว่า Windows นะครับ ผม
Right here.
โดยให้เรานะครับทำการยืนที่เดิมแบบตรงสแกนเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ยืนตรงนี้นะครับมองขึ้นไปนะครับเป็นเส้นตรงอย่างนี้ขึ้นไป ปึ๊บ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 เราจะเห็นไอ้ตรงนี้นะครับที่มันเป็นเหมือนแท่งๆอะไรนี้ขึ้นมานะครับผมให้เราทำการควัก สแกนขึ้นมาปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการยิงนะครับโดยการสแกนนะครับเราจะใช้หลอดประมาณ1หลอดกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับแบบนี้
Scanning ahead.
นะครับ มันจะพุ่งตรงเข้าไปสแกนกัน Windows ตรงนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับก็คือถ้ามีศัตรูหลบอยู่ตรง
Right here.
Windows นะถ้าเพื่อนเราทำการกำลังจะเข้ามาบุกเนี่ยคือเราสแกนได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นในทางฝั่งของฝั่งตั้งรับบ้างนะครับผม โดยถ้าเราออกมาจากฐานเรานะครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับปึ๊บตรงนี้นะครับ และให้เราทำการเล็งตรงมุมตรงนี้นะครับ เนี่ยดูนะครับ มันจะมีมุมตรงนี้นะให้ตัดกันพอดีนะครับ ให้เราเล็งมาตรงนี้นะครับ ควักสแกนขึ้นมา แล้วก็ลดระดับของสแกนลงมานิดนึงนะครับ ก็คือวางเป้าลงมาต่ำนิดนึง อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการยิงครับผม โดยหลอดสแกนที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้2หลอดกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้
Revealing area.
และสแกนนะก็จะทำการพุ่งตรงไปยัง short นะครับผม short B นะครับผมก็คือถ้ามีศัตรูวิ่งมา short B เนี่ยยังไงโดนเราสแกนแน่นอนครับผมโอเคครับแล้วก็ในสแกนของจุดต่อไปนะครับ จะเป็นการสแกนของ A short นะครับผมโดยให้ยืนจุดเดียวกับที่เราสแกน B short เมื่อกี้นะครับผมให้เราทำการนะครับเล็งไปตรงนี้นะครับ window ตรงนี้นะครับหรือว่าหน้าต่างตรงนี้นะครับให้เราเล็งประมาณตรงนี้ไว้นะครับผมควักสแกนขึ้นมา โดยจุดที่เราจะใช้ในการตั้งระยะนะครับผมตรงหน้าต่างเมื่อกี้นะครับจะเป็นเหมือนล้อของ skill โดรนนะครับของ Sova นะครับนั่นก็คือตั้งไว้แบบนี้นะครับ ประมาณแบบนี้ เจอแบบนี้นะครับ ตั้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการยิงนะครับ โดยหลอดที่เราจะใช้ในการยิงนะครับจะ2หลอดกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับแบบนี้
Scanning ahead.
ปึ๊บแล้วสแกนนะครับจะทำการบินหรือครับหรือว่าพุ่งตรงไปยัง A short นะครับแบบนี้ จะปักตรง A short ตรงนี้นะครับผมแล้วจะสแกนทั้ง A short ตรงนี้เลยนะครับผม และก็ในส่วนของจุดต่อมานะครับผมเข้ามาตรงนี้นะครับปั๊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 บกระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับผมและคุณผู้ชมนะครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันนะครับจะมีใบไม้อยู่ตรงนี้นะครับเป็นร่องของใบไม้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยต้องใช้มันในการเล็งในการยิงสแกนครับผมให้เราทำการควักสแกนขึ้นมานะครับผมและเราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีเนี่ยจุดๆนะครับหรือว่าติ่งๆตรงหลอดสแกนนะครับนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองครับผมให้เราใช้มันในการ mark จุดตรงเมื่อกี้ครับผมแบบนี้ ปึ๊บ mark ไปตรงประมาณตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการกดยิงสแกนครับโดยหลอดที่เราจะใช้นะครับนั่นคือการคลิกทีเดียวครับผมนี่ปั๊บ
Revealing area.
นี่นะครับคลิกและปล่อยเลยนะครับผม ซึ่งสแกนเนี่ยมันจะสแกนได้ทั้ง site A เลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมจะยิงให้ดูใหม่นะแบบนี้ปุ๊บ เจอเล็งสแกนนี้นะครับ จับจับจับตรงนี้ทำการกดยิงและปล่อยนะครับ
Scanning ahead.
ปึ๊บปั๊บมันจะมาติดตรงนี้นะครับ ติดตรงป้ายตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะสแกนทั้ง site A เลยนะครับผมเรียกได้ว่าคือถ้าศัตรูเนี่ยหลบอยู่ตรง A สักคนหรือ 2 คนเนี่ยยังไงเห็นแน่นอนครับผมหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเอาไป adapt ต่อสักนิดหน่อยนะครับยิงให้มันโดนประมาณหลอดไฟตรงนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งมันสามารถทำได้นะแต่ผมก็ยังไม่ค่อยชัวร์ในจุด line up ในการยิงมันเท่าไหร่นะครับว่าต้องยิงไปประมาณตรงไหนนะครับอาจจะเป็นประมาณตรงนี้
Revealing area.
อันนี้คือพลาดนะผมแต่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถยิงตรงนี้ได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ยากเลยครับจุดตรงนี้คือไม่ยากเลยนะปุ๊บอย่างนี้เอาหลอดมาปั๊บ
Scanning ahead.
อย่างนี้ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ <laughs> ในส่วนของ line up ด่าน Bind นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันเลยครับผมนั่นก็คือด่าน Haven นั่นเองครับผมโดยในส่วนของทางฝั่ง line up แรกนะครับของ line up ของด่าน Haven นะครับผมนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของฝั่งตั้งรับนะครับผมโดยให้เรานะครับทำการวิ่งเข้ามาตรงนี้ <coughs> วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราทำการมองไปยังหินประมาณตรงนี้
Right here.
นะครับตรงนี้นะครับให้เราทำการเอาหน้าเข้าไปใส่จุ่มมันเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ทำการหันมาตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นวอลตรงวอลหนึ่งนะครับนั่นก็คือวอลตรงประมาณตรงนี้นะครับผมให้เรานะครับทำการเล็งไปตรงกลางนะครับ ปุ๊บพอสแกนขึ้นมา ง้างจนสุดแล้วก็เด้ง2ทีนะครับ
Revealing area.
จึ๊บมันจะเข้าไปสแกนในตรงส่วนของตรงนี้นะครับนั่นก็คือล็อบบี้
Right here.
A นะฮะไม่รู้ชื่อเฉพาะของมันนะครับล็อบบี้ A นะครับมาตรงนี้โอเคเดี๋ยวจะเอาให้ดูใหม่นะครับ เผื่อใครนะครับรีบนะครับรีบและขี้เกียจจำนะว่าทำไงนะผมวิ่งไปแบบนี้เลยครับผมปุ๊บปุ๊บนี่
Revealing area.
ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องเล็งอะไรมาครับตรงนี้มันแทบจะ 100% เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ line up ต่อมานะครับอันนี้สามารถใช้มันยังนับเวลา fade ยังไม่จบได้เลยนะครับนั่นก็คือตรงนี้ ถ้าเราสังเกตนับหญ้าตรงนี้นะครับมันจะสีสดกว่าอันอื่นนะครับให้เราจำอันนี้ไว้ขึ้นมากระโดดมานี่ ปุ๊บ นะครับประมาณนี้ปุ๊บ ให้อยู่ประมาณตรงนี้นะครับตรงข้างหน้าตรงนี้ของเรานะจะเป็น
Right here.
fade ที่มันยังไม่จบพอดีมาหันหน้ามาตรงนี้ ปุ๊บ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 ขึ้นมาประมาณตรงนี้นะครับควักสแกนออกมานะครับกดกระโดดทีหนึ่งแล้วก็ยิงทีเดียวนะครับแบบนี้
Revealing area.
มันจะพุ่งไปสแกน A long ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะจำลองให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าตอนมี fade เนี่ยมันจะง่ายกว่าตอนไม่มี fade ยังไงนะครับแบบนี้ปุ๊บกระโดดเข้ามาปุ๊บเราจะมี fade รองรับให้เลยนะครับว่าเราจะรู้เลยว่าต้องยืนประมาณตรงนี้นะครับหันหน้ามาตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะครับประมาณตรงนี้ จึ๊บ จบ fade ปุ๊บ
Protect our motherland!
กระโดดแล้วยิงนะครับพอจบ fade กระโดดแล้วยิงเลย
Scanning ahead.
มันจะเข้ามาสแกนตรง A long ทั้งหมดพอดีเลยนะครับประมาณนั้น ด้วยความที่คลิปนะครับมันค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวผมมาต่อให้ใน EP 2 แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะกันนะครับผมแล้วก็เราเจอกัน EP 2 ครับผม